ผู้ถูกเลือก คุณมาถึงวิดีโอนี้เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้นำทางคุณ มีบางสิ่งบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวในอาณาจักรฝ่ายวิญญาณ และคุณสามารถรู้สึกได้ บางทีคุณอาจได้ประสบกับความฝันที่เข้มข้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา หรือความรู้สึกที่เพิ่มขึ้นว่า ฤดูกาลใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในชีวิตของคุณ พระเจ้ากำลังเตรียมคุณสำหรับสิ่งที่พิเศษมาก การพบกับผู้ถูกเลือกคนอื่นที่จะเดินไปข้างคุณในภารกิจนี้ วันนี้ฉันจะเปิดเผยให้คุณฟังว่า หมายความว่าอย่างไรในฝ่ายวิญญาณ เมื่อผู้ถูกเลือกสองคนเข้าแนวเดียวกัน วิธีการจดจำสัญญาณเชิญพยากรณ์ของช่วงเวลานี้ และเหตุใดอาณาจักรแห่งความมืดจึงสั่นสะเทือนเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น แต่ก่อนที่เราจะลึกลงไปในการเปิดเผยนี้ หากคุณรู้สึกว่าข้อความนี้สะท้อนกับจิตวิญญาณของคุณ กรุณาคลิกปุ่มสมัครสมาชิกตอนนี้ เพราะช่องนี้อุทิศให้กับการเตรียมความพร้อม และสร้างสรรค์ผู้ถูกเลือกของพระเจ้าสำหรับยุคสุดท้าย สัญญาณของการจัดตำแหน่งแห่งสวรรค์ คุณสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในโลกภายในของคุณหรือไม่ ความฝันที่ชัดเจนกับคนที่คุณไม่เคยรู้จัก แต่ในความฝันพวกเขาดูคุ้นเคย ราวกับเป็นครอบครัว หรือบางทีความรู้สึกที่แรงกล้าว่า มีใครสำคัญเฉพาะเจาะจงกำลังถูกเตรียมโดยพระเจ้า เพื่อมาพบกับเส้นทางของคุณ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญ พระเจ้ากำลังประสานการจัดตำแหน่งแห่งสวรรค์ เป็นเวลาหลายปี บางทีหลายทศวรรษ คุณเดินทางคนเดียว ไม่ถูกเข้าใจจากครอบครัว หลงทางในมิตรภาพที่ผิวเผิน โดยไม่พบใครที่จริง ๆ เข้าใจความลึกของการเรียก และความเข้มข้นของการเดินทางฝ่ายวิญญาณของคุณ ความเหงานั้นไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นการเตรียมความพร้อม เหมือนดาบที่ถูกหลอมในไฟก่อนที่จะใช้ในการต่อสู้ คุณต้องถูกปรับปรุงในความเงียบ ถูกหล่อในความใกล้ชิดกับพระเจ้า ถูกทดสอบในความอดทนเพียงลำพัง แต่ตอนนี้ฤดูกาลใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น พระเจ้าไม่เคยวางแผนให้คุณทำภารกิจของคุณให้เสร็จคนเดียว ในพระคัมภีร์เขียนว่า สองคนดีกว่าคนเดียว เพราะพวกเขามีค่าจ้างที่ดีกว่าจากงานของพวกเขา หากคนใดล้ม อีกคนหนึ่งจะยกเขาขึ้น สองคนจะเดินด้วยกันได้อย่างไรหากพวกเขาไม่ได้ตกลงกัน พระเจ้ากำลังประสานเวลา สถานที่ หัวใจ และชะตาลม
พันธมิตรฝ่ายวิญญาณ เมื่อฉันพูดถึงการเข้าแนวระหว่างผู้ถูกเลือก ฉันไม่ได้หมายถึงมิตรภาพทั่วไปหรือความสัมพันธ์ที่ผิวเผิน ฉันกำลังพูดถึงพันธมิตรฝ่ายวิญญาณที่สะท้อนในสถานที่บนสวรรค์ เป็นเมื่อคนสองคนที่ถูกแยกออกตั้งแต่ครันดาเพื่อจุดประสงค์นิรันดร์พบกันและรู้ทันทีว่าพระเจ้าได้นำพวกเขาหาซึ่งกันและกัน เพื่อเพิ่มพูนผลกระทบของพระอาณาจักร สังเกตตัวอย่างใหญ่ ๆ ในพระคัมภีร์ โมเสสต้องการอาโรนเพื่อพูดกับผู้คนและประคองมือในการต่อสู้ ดาวิดพบในโยนาธานวิญญาณคู่ที่เข้าใจของเขา และเสริมสร้างความแข็งแกร่งในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด เปาโลมีศิลาสเป็นเพื่อนร่วมคุก การสรรเสริญและปลูกคริสตจักร เปโตรและยอห์นเดินด้วยกันในการรับใช้อัครสาวก เอลียามีเอลิชาเป็นผู้สืบทอดและเพื่อนร่วมทางฝ่ายวิญญาณ ในแต่ละกรณีเมื่อผู้ถูกเลือกสองคนเข้าแนวกัน สิ่งที่ทรงพลังถูกปลดปล่อยในบรรยากาศฝ่ายวิญญาณ ไม่ใช่แค่การสนับสนุนของมนุษย์ แต่เป็นการเพิ่มขึ้นเหนือธรรมชาติของอำนาจ การแยกแยะและพลังในการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง สัญญาณที่ต้องสังเกต คุณสังเกตเห็นสัญญาณเฉพาะเจาะจงว่าช่วงเวลานี้กำลังใกล้เข้ามาหรือไม่ หนึ่ง ความฝันกลายเป็นชัดเจนและเชิงพยากรณ์มากขึ้น คุณฝันถึงสถานการณ์ในอนาคตกับคนแปลกหน้าที่มีบทบาทสำคัญในการเดินทางของคุณ หรือกับสถานการณ์ที่ดูเหมือนการเตรียมความพร้อมสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ความฝันเหล่านี้ไม่ใช่ผลผลิตของจิตใจของคุณ แต่เป็นการมาเยือนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เตรียมคุณให้รู้จักสิ่งที่กำลังจะมา สอง ความสงบเหนือธรรมชาติ คุณได้ประสบกับความสงบเหนือธรรมชาติในท่ามกลางความไม่แน่นอน แม้จะไม่มีคำตอบทั้งหมดเกี่ยวกับอนาคต แต่มีความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นว่าพระเจ้าได้ควบคุมอยู่ และรายละเอียดทุกอย่างกำลังถูกประสานอย่างสมบูรณ์แบบ ความสงบนี้เป็นผลลัพธ์จากการเชื่อมต่ออย่างใกล้ชิดกับพระบิดาบนสวรรค์ ในช่วงเวลาแห่งการเตรียมความพร้อมเพียงลำพัง สาม ความสัมผัสฝ่ายวิญญาณของคุณเพิ่มขึ้นอย่างมาก คุณแยกแยะวิญญาณได้ชัดเจนขึ้น รู้จำเสียงของพระเจ้าได้ง่ายขึ้น และรู้สึกเมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งสอดคล้อง หรือไม่สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้า ความไวฉับคมนี้เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการรู้จักผู้ถูกเลือกที่พระเจ้ากำลังเตรียมไว้สำหรับคุณ สี่ การยืนยันเชิงพยากรณ์จากคนที่มีวุฒิภาวะฝ่ายวิญญาณ บางทีอาจเป็นศิษยาภิบาล ผู้เผยพระวจนะ หรือใครบางคนที่มีการแยกแยะฝ่ายวิญญาณได้กล่าวว่า ฤดูกาลใหม่ของความเป็นหุ้นส่วนหรือมิตรภาพกำลังจะมาถึงในชีวิตของคุณ พระเจ้าใช้ผู้เชื่ออื่น เพื่อยืนยันสิ่งที่พระองค์กำลังพูดกับหัวใจของคุณ หากคุณกำลังจดจำสัญญาณเหล่านี้และรู้สึกว่าคำนี้กำลังพูดโดยตรงกับสถานการณ์ของคุณ ให้แสดงความคิดเห็นตอนนี้โดยพูดว่า ฉันเชื่อ ฉันต้องการรู้ว่ามีผู้ถูกเลือกจำนวนเท่าใดที่กำลังได้รับการสัมผัสจากการเปิดเผยนี้
เหตุใดศัตรูจึงกลัวการจัดตำแหน่งนี้ เหตุใดศัตรูของวิญญาณของเราจึงกลัวมากเมื่อผู้ถูกเลือกสองคนเข้าแนวกัน เพราะเขารู้ว่าในความเดียวดายง่ายกว่าที่จะปลูกข้อสงสัย ความท้อแท้และการยอมแพ้ ศัตรูเจริญรุ่งเรืองในการแยกตัว เมื่อคุณอยู่คนเดียว ง่ายกว่าที่จะตั้งคำถามว่าคุณได้ยินจากพระเจ้าถูกต้องหรือไม่ ว่าคุณมีการเรียกจริง ๆ หรือไม่ ว่าคุ้มค่าที่จะจ่ายราคาของการเชื่อฟังต่อไปหรือไม่ แต่เมื่อผู้ถูกเลือกสองคนพบกัน และยืนยันซึ่งกันและกันว่า ใช่ พระเจ้ากำลังเคลื่อนไหว ใช่ มีจุดประสงค์นิรันดร์กำลังถูกทำให้สำเร็จ ใช่ คุ้มค่าที่จะอดทน บรรยากาศฝ่ายวิญญาณเปลี่ยนแปลงโดยสมบูรณ์ อาณาจักรแห่งความมืดสูญเสียพื้นที่ และพระอาณาจักรของพระเจ้าก้าวหน้าด้วยพลังที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นในวันที่นำหน้าการจัดตำแหน่งแห่งสวรรค์นี้ เตรียมพร้อมสำหรับการโต้กลับที่รุนแรง ศัตรูจะพยายามวางความสัมพันธ์ที่เป็นเท็จในเส้นทางของคุณ การแยกแยะการจัดตำแหน่งที่เป็นเท็จ คนที่ดูเหมือนมีการเรียกที่คล้ายคลึงกัน แต่ที่จริงแล้วเป็นสิ่งรบกวน หรือแม้แต่การปลูกของชั่วร้าย เพื่อหันเหคุณจากจุดประสงค์ที่แท้จริง จะแยกความแตกต่างอย่างไร ความสัมพันธ์ที่เป็นเท็จ มักมากับความรีบร้อน มีการกดดันให้คุณผูกมัดอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีเวลาสำหรับการอธิษฐานและการยืนยัน การจัดตำแหน่งที่แท้จริงของพระเจ้าพัฒนาไปอย่างเป็นธรรมชาติ ด้วยความสงบสุข ด้วยการยืนยันหลายครั้ง และด้วยผลผลิตที่ชัดเจนของความบริสุทธิ์และความถ่อมใจ ความสัมพันธ์ที่เป็นเท็จยังมากับการประจมประแจงมากเกินไป บุคคลคนนั้นชมคุณในลักษณะที่ไม่สมส่วนทำให้คุณรู้สึกพิเศษในลักษณะที่เทียม หรือพยายามโน้มน้าวคุณว่าเขาหรือเธอคือสิ่งที่คุณรอคอย ผู้ถูกเลือกที่แท้จริงที่พระเจ้าเตรียมไว้สำหรับคุณ จะไม่ต้องส่งเสริมตนเอง หรือโน้มน้าวคุณ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะสร้างการรู้จักซึ่งกันและกันอย่างเป็นธรรมชาติและยืนยัน สัญญาณอื่นของการจัดตำแหน่งที่เป็นเท็จคือ ความไม่สม่ำเสมอฝ่ายวิญญาณ บุคคลนั้นแกว่งระหว่างช่วงเวลาของความเป็นผู้ใหญ่ที่ชัดเจน และเหตุการณ์ของความไม่เป็นผู้ใหญ่ที่เห็นได้ชัด มีความไม่เสถียรทางอารมณ์ การตัดสินใจแบบผลักดันหรือความเป็นจิตวิญญาณที่ดูเหมือนการแสดงมากกว่าความเป็นจริง ผู้ถูกเลือกที่แท้จริง จะแสดงให้เห็นถึงความสม่ำเสมอของนิสัย เสถียรทางอารมณ์ และการเดินกับพระเจ้าที่ดำรงได้ทั้งในช่วงเวลาสาธารณะและส่วนตัว
การเตรียมตัวเพื่อรับการจัดตำแหน่งแห่งสวรรค์ ตอนนี้จะเตรียมตัวอย่างไรฝ่ายวิญญาณ เพื่อรับการจัดตำแหน่งแห่งสวรรค์นี้ หนึ่ง เพิ่มความเข้มของชีวิตการอธิษฐานและการอดอาหาร นี่คือช่วงเวลาแห่งการแสวงหาพระพักตร์ของพระเจ้าด้วยความหิวและความกระหายความชอบธรรมมากขึ้น อธิษฐานไม่เพียงแค่ขอการมาถึงของบุคคลนี้ แต่สำหรับการเตรียมใจของคุณเองเพื่อรับและให้เกียรติสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำ สอง อุทิศตนเพื่อการรักษาทางอารมณ์และการพัฒนาการแยกแยะฝ่ายวิญญาณ ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์แสดงพื้นที่ของหัวใจคุณที่ยังต้องการการฟื้นฟู โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ในอดีต การทรยศ ความผิดหวัง หรือบาดแผลจากการเดินทางเพียงลำพัง หัวใจที่รักษาแล้วเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อสุขภาพและเจริญรุ่งเรือง
สาม ดำดิ่งลึกลงไปในพระคัมภีร์ ศึกษาตัวอย่างในพระคัมภีร์ของการจัดตำแหน่งแห่งสวรรค์ ที่ฉันได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ ดูว่าพระเจ้าเตรียมแต่ละคนอย่างไร พวกเขาจดจำกันอย่างไร พวกเขาทำงานร่วมกันอย่างไร และผลผลิตนิรันดร์ของความเป็นหุ้นส่วนฝ่ายวิญญาณเหล่านี้คืออะไร สี่ แสวงหาการสามัคคีธรรมกับที่ปรึกษาฝ่ายวิญญาณที่มีวุฒิภาวะ ขอการคุ้มครองฝ่ายวิญญาณและคำแนะนำจากผู้ที่ผ่านกระบวนการคล้ายกันมาแล้ว และสามารถให้มุมมองที่ฉลาดเกี่ยวกับสิ่งที่คุณกำลังประสบ ห้า ปลูกฝังทัศนคติของความหวังที่ประฉับกระเฉง อย่าเฉยชาคอยให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นเอง รักษาความตื่นตัวฝ่ายวิญญาณ พร้อมที่จะถูกใช้โดยพระเจ้าในการพบพานแห่งสวรรค์ที่พระองค์ประสาน บางครั้งการจัดตำแหน่งเกิดขึ้นในสถานที่ที่ไม่คาดคิดที่สุด ผ่านสถานการณ์ที่ไม่น่าเป็นไปได้ที่สุด ผลกระทบของการจัดตำแหน่ง และตอนนี้ฉันต้องการพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นฝ่ายวิญญาณ เมื่อผู้ถูกเลือกสองคนเข้าแนวกันอย่างแท้จริงตามพระประสงค์ของพระเจ้า หนึ่ง มีการเพิ่มขึ้นเหนือธรรมชาติของอำนาจฝ่ายวิญญาณ พระเยซูตรัสว่า หากคนสองคนเห็นพ้องกันในแผ่นดินโลกเกี่ยวกับสิ่งใดที่พวกเขาขอ สิ่งนั้นจะเป็นไปให้พวกเขาโดยพระบิดาบนสวรรค์ เมื่อผู้ถูกเลือกสองคนเข้าแนวกัน การอธิษฐานของพวกเขาได้รับน้ำหนักและอำนาจที่สั่นสะเทือนโครงสร้างของความมืด สอง มีการปลดล็อกของของประทานฝ่ายวิญญาณ และนิมิตเชิงพยากรณ์ที่หลับไหล หรือจำกัดอยู่ พระเจ้าเริ่มเปิดเผยกลยุทธ์ ความเข้าใจ และการชี้นำเข้าถึงในช่วงเวลาแห่งการเดินทางเพียงลำพัง เหมือนกับว่ามิติฝ่ายวิญญาณใหม่เปิดออก พร้อมทรัพยากรและการเปิดเผย ที่ขยายศักยภาพในการทำให้ภารกิจสำเร็จอย่างเป็นเลิศ สาม เกิดการเร่งอันเป็นสวรรค์ของชะตาชีวิต สิ่งที่จะใช้เวลาหลายปีให้สำเร็จเป็นรายบุคคล สามารถบรรลุได้ในเดือนหรือแม้แต่สัปดาห์ เมื่อผู้ถูกเลือกสองคนทำงานในความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ก็มีการประสานการเหนือธรรมชาติของโอกาส การเชื่อมโยง และทรัพยากรที่เข้าแนวเพื่อสนับสนุนความก้าวหน้าของจุดประสงค์นิรันดร์ สี่ คำสาปของรุ่นที่ต่อต้านมาหลายสิบทศวรรษถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง เมื่อผู้ถูกเลือกสองคนรวมตัวกันในการอธิษฐานและความเห็นพ้อง มีพลังฝ่ายวิญญาณที่ปลดปล่อยออกมา ซึ่งทำลายโซ่ครอบครัว ยกเลิกสัญญาปีศาจ และปลดปล่อยไม่เพียงแค่ตัวพวกเขาเอง แต่รวมถึงรุ่นอนาคตของพวกเขาจากรูปแบบการทำลาย ห้า พระสิริของพระเจ้าแสดงอย่างจับต้องได้
มีการสถิตของพระเจ้าที่กลายเป็นที่ชัดเจนในสภาพแวดล้อมที่ผู้ถูกเลือกเหล่านี้รับใช้ อธิษฐาน หรือแม้แต่แค่อยู่ที่นั่น การรักษา การปลดปล่อย การกลับใจและการอัศจรรย์เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะบรรยากาศฝ่ายวิญญาณถูกเปลี่ยนแปลงโดยการรวมตัวกันของคนสองคนที่แบกพระสิริของสวรรค์
การใช้ปัญญาในการเลือกความสัมพันธ์ แต่จำไว้ไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ คือการจัดตำแหน่งที่พระเจ้ากำลังเตรียม การรักษาการแยกแยะฝ่ายวิญญาณที่คมชัด และไม่ปล่อยให้ตัวเองถูกชักนำโดยอารมณ์ หรือแรงกดดันภายนอกเป็นสิ่งสำคัญ การจัดตำแหน่งที่เป็นเท็จเป็นหนึ่งในอาวุธโปรดของศัตรูเพื่อหันเหผู้ถูกเลือกจากจุดประสงค์ที่แท้จริงของพวกเขา ความสัมพันธ์ที่เป็นเท็จสูบเอาพลังฝ่ายวิญญาณของคุณ แทนที่จะเพิ่มมันทำให้คุณสับสนเกี่ยวกับพระประสงค์ของพระเจ้า แทนที่จะนำความชัดเจนมา สร้างการแบ่งแยกแทนความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน การแข่งขันแทนการร่วมมือ ความไม่มั่นคงแทนความมั่นใจ หากคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่สร้างผลลัพธ์เชิงลบเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง อาจเป็นไปได้ว่าเป็นการจัดตำแหน่งที่เป็นเท็จที่จำเป็นต้องยุติด้วยปัญญาและความรัก สัญญาณของการยืนยันจากพระเจ้า การจัดตำแหน่งที่แท้จริงจะถูกยืนยันด้วยความสงบสุขอย่างลึกซึ้งเสมอ การเติบโตร่วมกัน ผลผลิตของความบริสุทธิ์ การเพิ่มพูน ผลกระทบของพระอาณาจักร และการยืนยันเชิงพยากรณ์จากแหล่งที่เชื่อถือได้ เมื่อพระเจ้าจัดตำแหน่งผู้ถูกเลือกสองคน พระองค์ยืนยันการรวมตัวนี้ผ่านช่องทางหลายช่องทาง เพื่อไม่ให้มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการอนุมัติและการชี้แนะของพระองค์ มีการประสานงานเหนือธรรมชาติที่ประกอบการจัดตำแหน่งที่แท้จริงด้วยข้อพระคัมภีร์ซ้ำๆ ตัวเลขเชิงพยากรณ์ ปรากฏ ความฝันยืนยันสถานการณ์ในชีวิตจริง และมีลำดับเหตุการณ์ที่สามารถอธิบายได้ด้วยพระหัตถ์ของพระเจ้าเท่านั้น ที่ประสานทุกรายละเอียด การยืนยันเหนือธรรมชาติเหล่านี้เป็นตาประทับแห่งการอนุมัติของพระบิดาสวรรค์ เหนือการรวมตัวที่พระองค์เองได้วางแผนไว้
การเตรียมหัวใจสำหรับสิ่งใหม่ ในช่วงฤดูกาลแห่งการเตรียมและความคาดหวังนี้ รักษาให้หัวใจของคุณบริสุทธิ์และแรงจูงใจของคุณสอดคล้องกับพระอาณาจักรของพระเจ้า อย่าแสวงหาการจัดตำแหน่งเพราะความเหงาทางอารมณ์ หรือความต้องการการรับรองจากมนุษย์ แสวงหาเพราะคุณตระหนักว่าพระเจ้าทรงมีภารกิจยิ่งใหญ่ ที่ต้องการคนสองคนเดินในความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันฝ่ายวิญญาณ ปลูกฝังความใกล้ชิดกับพระเจ้าในระหว่างกระบวนการนี้ ยิ่งคุณอยู่ใกล้กับหัวใจของพระบิดามากเท่าใด คุณก็ยิ่งจดจำบุคคลที่พระองค์เตรียมไว้เพื่อเดินข้างคุณได้ง่ายขึ้นเท่านั้น พระเจ้าเปิดเผยความลับของพระองค์แก่ผู้ใกล้ชิด และการจัดตำแหน่งแห่งสวรรค์เป็นหนึ่งในความลับที่มีค่าที่สุดของหัวใจพระองค์ เตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่จะมาด้วย เมื่อผู้ถูกเลือกสองคนเข้าแนวกัน ชีวิตแทบจะไม่เหมือนเดิมเลย มีการย้ายที่อยู่ทางภูมิศาสตร์ การเปลี่ยนอาชีพ การรับใช้ใหม่ วงสังคมใหม่ ความรับผิดชอบฝ่ายวิญญาณใหม่ พระเจ้าอาจจะขอให้คุณทิ้งสิ่งที่คุ้นเคยและสบาย เพื่อโอบกอดสิ่งใหม่ที่พระองค์กำลังทำผ่านการรวมตัวกับผู้ถูกเลือกคนอื่น หากคุณกำลังอยู่ในกระบวนการนี้ตอนนี้ ให้รู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ผู้ถูกเลือกหลายพันคนทั่วโลกกำลังประสบการณ์เตรียมเดียวกัน สัญญาณเดียวกัน ความคาดหวังเชิงพยากรณ์เดียวกัน พระเจ้ากำลังยกขึ้นมาซึ่งคนรุ่นของผู้เชื่อที่จะเดินในความเป็นหุ้นส่วนฝ่ายวิญญาณที่ทรงพลังสำหรับยุคสุดท้าย สิ้นสุดฤดูกาลแห่งการเตรียม เวลาแห่งการเตรียมเป็นรายบุคคลกำลังจะจบลงสำหรับผู้ถูกเลือกหลายคน ฤดูกาลใหม่ของการจัดตำแหน่งแห่งสวรรค์และภารกิจที่แบ่งปันกำลังเริ่มต้น คุณสามารถรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ในอากาศฝ่ายวิญญาณ ในเข้มของการเปิดเผยที่คุณได้รับ ในความเร่งด่วนที่เต้นในหัวใจของคุณเกี่ยวกับการทำให้การเรียกของคุณสำเร็จ สำหรับผู้ที่ต้องการเจาะลึกยิ่งขึ้นในหัวข้อนี้ และได้รับคำแนะนำเฉพาะสำหรับสถานการณ์ของพวกเขา ฉันขอเตือนอีกครั้งว่าเรามีเนื้อหาพิเศษในคลับสมาชิกของเรา ซึ่งฉันแบ่งปันกลยุทธ์เชิงปฏิบัติการ การอธิษฐานที่มุ่งเป้า และการเปิดเผยที่ฉันไม่สามารถเผยแพร่ในวิดีโอปกติได้ มูลค่าของการมีส่วนร่วมของคุณในฐานะสมาชิก ช่วยให้เราสามารถสร้างเนื้อหาฟรีคุณภาพสูงสำหรับทุกคนต่อไป เพื่อทำภารกิจของเราในการเตรียมความพร้อม และสร้างสรรค์ผู้ถูกเลือกสำหรับยุคสุดท้าย เป็นวิธีการสนับสนุนงานนี้ในขณะที่เร่งการเดินทางฝ่ายวิญญาณของคุณเอง ลิงก์อยู่ในคำอธิบาย และในความคิดเห็นแรกที่ตรึงไว้
ความจริงเบื้องหลังการเดินทาง แต่ไม่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันของคุณจะเป็นอย่างไร จำไว้ว่าพระเจ้าทรงซื่อสัตย์ที่จะทำให้งานที่พระองค์เริ่มในตัวคุณให้สมบูรณ์ การจัดตำแหน่งที่พระองค์กำลังเตรียม จะเป็นในเวลาที่สมบูรณ์แบบกับบุคคลที่ถูกต้อง เพื่อจุดประสงค์นิรันดร์ที่เฉพาะคุณสองคนเท่านั้นที่สามารถทำให้สำเร็จได้ รักษาความเชื่อของคุณให้กระฉับกระเฉง การแยกแยะของคุณให้คมชัด หัวใจของคุณให้บริสุทธิ์ และความคาดหวังของคุณให้สูง สิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญา พระองค์จะทำให้สำเร็จ สิ่งที่พระองค์เริ่มต้น พระองค์จะทำให้จบ สิ่งที่พระองค์กำลังเตรียมในความลับ จะถูกแสดงในเวลาที่ถูกต้องด้วยพระสิริและฤทธานุภาพ ผู้ถูกเลือก เวลาแห่งการเดินเพียงลำพังของคุณกำลังจบลง ฤดูกาลใหม่ของการจัดตำแหน่งแห่งสวรรค์และภารกิจที่แบ่งปันกำลังเริ่มต้น เตรียมหัวใจของคุณ ชำระแรงจูงใจของคุณให้บริสุทธิ์ เพิ่มความเข้มของการอธิษฐานของคุณ และรักษาความตื่นตัวฝ่ายวิญญาณ การประกาศความเชื่อ เป็นสัญญาณเชิงพยากรณ์ของความเห็นพ้องกับคำนี้ และเป็นการประกาศความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำในชีวิตของคุณ ให้แสดงความคิดเห็นด้วยตัวเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หากคุณเชื่อว่าพระเจ้ากำลังเตรียมการจัดตำแหน่งแห่งสวรรค์สำหรับคุณ สอง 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 หากคุณรู้สึกว่าคุณกำลังอยู่ในสัญญาณเชิงพยากรณ์ที่ฉันกล่าวถึง สาม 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 หากคุณตระหนักว่าคุณต้องเตรียมตัวให้ดีขึ้นฝ่ายวิญญาณ เพื่อรับสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้
อาณาจักรแห่งความมืดกำลังสั่นสะเทือนเพราะคนรุ่นของผู้ถูกเลือกกำลังถูกจัดตำแหน่งโดยพระเจ้าเอง พระสิริของพระองค์กำลังจะแสดงให้เห็นผ่านการเป็นหุ้นส่วนฝ่ายวิญญาณ ที่จะสั่นสะเทือนโครงสร้างของความมืด และเร่งความก้าวหน้าของพระอาณาจักรของพระองค์ในแผ่นดินโลก เมื่อการจัดตำแหน่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ในที่สุดคุณจะเข้าใจว่าทำไมจำเป็นต้องผ่านทุกสิ่งที่คุณผ่านมา ความเจ็บปวดทุกครั้ง ความผิดหวังทุกครั้ง ช่วงเวลาแห่งความเหงาแหนบที่สุดครั้งหนึ่ง คือพระเจ้าหล่อหลอมคุณให้เป็นคนที่คู่ควรที่จะแบกภารกิจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตและคนรุ่น
ความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ ผู้ถูกเลือกที่พระองค์กำลังเตรียมให้เดินข้างคุณก็ผ่านกระบวนการปรับปรุงเดียวกัน และเมื่อพวกคุณพบกัน จะมีการรู้จักฝ่ายวิญญาณทันทีของการเดินทางที่แบ่งปันนี้ แต่เตรียมพร้อมกับการจัดตำแหน่งอันยิ่งใหญ่ มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ พระเจ้าไม่ได้รวมผู้ถูกเลือกสองคน เพียงเพื่อความสบายใจซึ่งกันและกัน หรือมิตรภาพที่น่าพอใจ พระองค์กำลังสร้างพลังฝ่ายวิญญาณที่จะถูกส่งไปยังแนวหน้าของการรบฝ่ายวิญญาณ คุณจะถูกเรียกให้ทำลายป้อมปราการ ปลดปล่อยเชลยชาวปลุกคริสตจักร มีอิทธิพลต่อประชาชาติ หรือทำภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ หากทำเป็นรายบุคคล การจัดตำแหน่งแห่งสวรรค์ยังกระตุ้นการป้องกันฝ่ายวิญญาณที่เพิ่มขึ้น เมื่อคุณเดินคนเดียวคุณมีการป้องกันของพระเจ้าเหนือชีวิตของคุณ แต่เมื่อผู้ถูกเลือกสองคนรวมตัวกันภายใต้พระพรของพระเจ้า มีการคุ้มครองของผู้สวรรค์ที่ก่อตั้งขึ้นเหนือคุณ ซึ่งแทบจะทะลุไม่ได้โดยกองกำลังแห่งความมืด นี่คือเหตุผลที่พระคัมภีร์กล่าวว่า คนเดียวสามารถไล่หนีได้หนึ่งพันแต่สองคนสามารถไล่หนีได้หนึ่งหมื่น ความเดินทางที่แท้จริง ในช่วงไม่กี่เดือนแรกของการจัดตำแหน่งนี้ คุณจะประสบกับสิ่งที่ฉันเรียกว่า ฤดูกาลแห่งการยืนยัน พระเจ้าจะเพิ่มการยืนยันเหนือธรรมชาติเพื่อสร้างความมั่นใจของการรวมตัวกันที่พระองค์เองสร้างขึ้น ความฝันเชิงพยากรณ์จะสำเร็จอย่างรวดเร็ว คำแห่งความรู้จะแสดงออกด้วยความแม่นยำที่น่าอัศจรรย์ และลำดับของปาฏิหาริย์และความโปรดปรานของพระเจ้าจะติดตามคุณไปทุกที่ที่คุณผ่าน ฤดูกาลแห่งการยืนยันนี้ใช้เพื่อสร้างสรรค์ความเชื่อของทั้งคู่ และยังแสดงให้ผู้สังเกตการเห็นว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่เหนือความเป็นหุ้นส่วนนี้ หลายครั้ง ผู้เชื่ออื่น ๆ จะรู้จักและพยากรณ์เกี่ยวกับการเจิมพิเศษที่มีอยู่เหนือคุณสองคนร่วมกัน ยืนยันเหนือธรรมชาติสิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสกับหัวใจของพวกเขาแล้ว แต่หลังจากฤดูการเริ่มต้นแห่งการยืนยันนี้ การทดสอบที่แท้จริงจะมา การเผชิญกับการทดสอบ พระเจ้าจะอนุญาตให้คุณเผชิญกับความท้าทายที่จะพิสูจน์ความมั่นคงของการจัดตำแหน่ง จะมีช่วงเวลาแห่งแรงกดดันสุดเข้ม ที่ล่อลวงจะเป็นการตั้งคำถามว่าพวกเขาได้ยินอย่างถูกต้องหรือไม่ ว่าพวกเขาควรจะเดินด้วยกันจริง ๆ หรือไม่ หรือจะดีกว่าหากแต่ละคนเดินตามเส้นทางของตัวเอง การทดสอบเหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็น เพราะพระเจ้าต้องการความแน่ใจว่าความเป็นหุ้นส่วน จะทนทานต่อพายุที่จะมา เมื่อพวกเขากำลังทำภารกิจที่มีผลกระทบฝ่ายวิญญาณสูง ศัตรูจะโจมตีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวระหว่างคุณ เพราะรู้ว่าตราบใดที่คุณยังรวมตัวกัน คุณคือภัยคุกคามอย่างต่อเนื่องต่อแผนการของมัน เมื่อการทดสอบเหล่านี้มาถึง ให้จำรากฐานที่นำพวกคุณมาด้วยกัน กลับไปยังการยืนยันเชิงพยากรณ์เริ่มต้น ทบทวนคำที่พระเจ้าได้ตรัสกับหัวใจของพวกเขา และต่อเนื้อพันธกิจไม่เพียงแต่ต่อกันและกัน แต่เป็นหลักกับจุดประสงค์นิรันดร์ที่พระเจ้าไว้วางใจแก่คุณสองคน
อิทธิพลที่ขยายออกไป การจัดตำแหน่งแห่งสวรรค์ที่แท้จริงยังสร้างอิทธิพลฝ่ายวิญญาณที่ขยายไปไกลเกินกว่าตัวคุณเอง คนอื่นๆจะเริ่มถูกดึงดูดโดยบรรยากาศของความเชื่อ ความหวัง และพลังที่คุณแบก บางคนจะมาแสวงหาการอธิษฐาน บางคนต้องการคำปรึกษา บางคนยังรู้สึกถึงความหิวฝ่ายวิญญาณที่สามารถอิ่มอกอิ่มใจได้เฉพาะด้วยการสัมผัสของพระเจ้าผ่านคุณ อิทธิพลที่ขยายนี้เป็นสัญญาณว่าพระเจ้ากำลังใช้การรวมตัวของคุณเป็นประตูแห่งการแสดงพระสิริของพระองค์ในแผ่นดินโลก คุณกลายเป็นเครื่องมือที่สวรรค์สัมผัสแผ่นดินโลกผ่านทาง และชีวิตถูกเปลี่ยนแปลงโดยพลังของข่าวประเสริฐ วัตถุประสงค์ของการจัดตำแหน่ง การเข้าใจว่าไม่ใช่ผู้ถูกเลือกทุกคนจะมีเพียงการจัดตำแหน่งเดียวในชีวิตเป็นสิ่งสำคัญ บางคนจะผ่านฤดูกาลต่างๆ กับหุ้นส่วนฝ่ายวิญญาณต่างๆ ที่พระเจ้าเคลื่อนย้ายพวกเขา เพื่อทำให้แง่มุมที่แตกต่างของการเรียกของพวกเขาสำเร็จ บางคนจะมีการจัดตำแหน่งหลักที่คงอยู่หลายทศวรรษ ถูกปรับปรุงและขยายความลึกผ่านปีต่างๆ สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ระยะเวลาชั่วคราวของการจัดตำแหน่ง แต่เป็นความซื่อสัตย์ต่อจุดประสงค์นิรันดร์ในช่วงเวลาที่พระเจ้าทรงรักษาให้เขาอยู่รวมตัวกัน การจัดตำแหน่งแห่งสวรรค์แต่ละครั้งมีฤดูกาลเฉพาะ วัตถุประสงค์ที่เอกลักษณ์ และการมีส่วนร่วมเฉพาะกับแผนใหญ่ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของพวกเขา และสำหรับพระอาณาจักร สำหรับผู้ที่ได้ประสบการณ์การจัดตำแหน่งที่สิ้นสุดแล้ว อย่าตีความสิ่งนี้เป็นความล้มเหลว บางครั้งพระเจ้ารวมผู้ถูกเลือกสองคนสำหรับภารกิจเฉพาะ และเมื่อภารกิจนั้นสำเร็จสมบูรณ์ พระองค์ก็นำทางพวกเขาไปยังการเรียกใหม่ ที่ต้องการหุ้นส่วนฝ่ายวิญญาณที่แตกต่างกัน สิ้นสุดของการจัดตำแหน่งสามารถเป็นของพระเจ้าได้เท่ากับการเริ่มต้น หากทั้งคู่เชื่อฟังเสียงของพระเจ้า
การหลีกเลี่ยงการบังคับความสัมพันธ์ สิ่งที่คุณควรหลีกเลี่ยงอย่างเต็มที่ คือการบังคับการจัดตำแหน่ง หรือพยายามรักษาความสัมพันธ์ที่รวมตัวกัน ซึ่งพระเจ้าได้จบไปแล้ว สิ่งนี้จะนำมาซึ่งความยุ่งยาก ความขัดแย้ง และความล่าช้าในการทำให้จุดประสงค์ส่วนบุคคล ที่พระเจ้าทรงมีสำหรับแต่ละคนสำเร็จ ตอนนี้หากคุณรู้สึกว่าคุณกำลังอยู่ในความใกล้ชิดของการจัดตำแหน่งเชิงพยากรณ์นี้ มีสิ่งเชิงปฏิบัติบางอย่างที่คุณสามารถทำได้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า หนึ่ง แยกเวลาพิเศษเพื่อแสวงหาพระพักตร์ของพระเจ้าในการอธิษฐานและการนมัสการ ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เตรียมไม่เพียงแต่สถานการณ์ของการพบ แต่เป็นหลักหัวใจของคุณเพื่อรู้จักและให้เกียรติสิ่งที่พระองค์กำลังทำ สอง ฝึกความเอื้อเฟื้อฝ่ายวิญญาณ เป็นพระพรสำหรับคนที่อยู่รอบๆคุณตอนนี้ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่การจัดตำแหน่งเชิงพยากรณ์ที่คุณกำลังรอคอย พระเจ้าสังเกตว่าคุณปฏิบัติต่อผู้ที่ดูเหมือนไม่สามารถให้อะไรคุณเป็นการตอบแทนอย่างไร และสิ่งนี้มีอิทธิพลต่อเวลา และวิธีที่พระองค์ปลดปล่อยการเชื่อมต่อที่จริง ๆ เพิ่มพูนชีวิตของคุณ สาม รักษาความพร้อมสำหรับการพบพานแห่งสวรรค์ที่ไม่คาดคิด การจัดตำแหน่งที่พระเจ้ากำลังเตรียม สามารถเกิดขึ้นในสถานที่ที่ไม่น่าเป็นไปได้ที่สุด ผ่านสถานการณ์ที่ประหลาดที่สุด รักษาตาฝ่ายวิญญาณของคุณให้กว้างขวาง และหัวใจของคุณให้ไวต่อเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แม้ในกิจกรรมที่เป็นกิจวัตรที่สุดของชีวิตคุณ สี่ พัฒนาความเป็นผู้ใหญ่ทางอารมณ์และการสื่อสารที่ชัดเจน การจัดตำแหน่งแห่งสวรรค์ต้องการคนที่รู้ว่าวิธีแสดงความคิดและความรู้สึกด้วยความซื่อสัตย์และความรัก ที่สามารถแก้ไขความขัดแย้งในลักษณะที่สร้างสรรค์ และที่จัดลำดับความสำคัญของพระอาณาจักรของพระเจ้า เหนือความชอบส่วนบุคคล พระเจ้ากำลังสร้างสรรค์ในตัวคุณ จำไว้ว่าพระเจ้ากำลังเตรียมผู้ถูกเลือกคนนี้ในลักษณะเดียวกันที่พระองค์กำลังเตรียมคุณ ในขณะที่คุณอธิษฐานและเตรียมตัว เขาหรือแมนก็กำลังผ่านกระบวนการปรับปรุง การแยกแยะ และความคาดหวังเชิงพยากรณ์เดียวกัน เมื่อพวกเขามาถึงจุดที่พบกัน ทั้งคู่จะพร้อมฝ่ายวิญญาณเพื่อจะจดจำและให้เกียรติสิ่งที่พระองค์กำลังทำ ผู้ถูกเลือก เวลาที่คุณใช้เดินคนเดียวไม่ได้สูญเปล่า เป็นการลงทุนของพระเจ้าในคุณภาพของความเป็นหุ้นส่วนที่กำลังจะมา น้ำตาทุกหยดที่คุณไหลในสถิตของพระเจ้า การอธิษฐานทุกครั้งที่คุณทำในความเงียบของยามดึกดื่น ช่วงเวลาแห่งความอดทนทุกเมื่อดูเหมือนไม่มีใครเข้าใจการเดินทางของคุณ ทั้งหมดนี้กำลังสร้างสรรค์ในตัวคุณถึงความสามารถในการเป็นหุ้นส่วนฝ่ายวิญญาณที่ไม่ธรรมดา ฤดูใหม่จะไม่เพียงแต่เพิ่มพูนผลกระทบของคุณในพระอาณาจักรของพระเจ้าเท่านั้น แต่ยังเพิ่มพูนความชื่นยินดี ความหวัง และความมั่นใจว่าคุณถูกแยกออกมาเพื่อสิ่งพิเศษตั้งแต่ก่อนการสร้างโลก การจัดตำแหน่งที่พระเจ้ากำลังเตรียมจะยืนยันอัตลักษณ์ของคุณในฐานะผู้ถูกเลือก และเร่งการทำให้พระคำสัญญาที่ดูไกลเกินกว่าจะกลายเป็นจริงสำเร็จ การเดินทางเพียงลำพังของคุณคือการเตรียมความพร้อม ฤดูใหม่ของคุณจะเป็นการเพิ่มพูน พระเจ้ากำลังจัดตำแหน่งผู้ถูกเลือกและคุณก็เป็นหนึ่งในนั้น สวรรค์กำลังเคลื่อนไหว ทูตสวรรค์กำลังถูกจัดตำแหน่ง และอาณาเขตแห่งความมืดมนกำลังถูกสั่นสะเทือนเพราะคนรุ่นใหม่ของความเป็นหุ้นส่วนฝ่ายวิญญาณกำลังจะถูกปลดปล่อยในแผ่นดินโลก การจัดตำแหน่งกำลังมาถึง รักษาความพร้อม รักษาความซื่อสัตย์และรักษาความคาดหวัง พระเจ้ากำลังทำให้พระวจนะของพระองค์ในชีวิตของคุณสำเร็จ และสิ่งที่ดีที่สุดยังมีอีกมากมาย